มาอัปเกรดหน้างานกันหน่อยครับพี่น้องวันนี้เราก็อยู่ในหน้างานของเรานะครับผม นี่ฮะก็ อัปเกรดหน้างานยามเย็นๆครับผม งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็เหลือ สีฝ้าหน้าบ้านแล้วก็จะติด ไม้ฝา ด้านหน้านะครับ นี่ฮะบรรยากาศ ก็ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้าน รีเวทใหม่นะครับผม ทาสีใหม่ ทาสีขาวตัดขอบหน้าต่างด้วยสีส้มนะครับ การก็นี่ฮะรีเวทบ้านใหม่ การ นี่ก็ยังไม่ได้เก็บขอบหน้าต่างนะ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ครับผมจะมาอัปเกรดหน้างานยามเย็นๆก่อนเลิกงานให้ได้รับชมฮะ พาเดินชมรอบๆบ้านนะ หน้าต่างเราจะทา เป็นสีส้มประตูก็จะเป็นสีส้มนะครับ นี่ก็จะติดกันนกรอบบ้าน บรรยากาศ นี่ฮะ โอ้ยบรรยากาศดีบ้านวิวสวย ดูรอบๆ แล้วก็กำลังติด ไม้ฝาด้านหน้าครับผม ก็เดี๋ยวมา นี่ฮะก็ เสร็จไปประมาณ 70% ครับเหลือ สีฝ้าด้านหน้าก็จะอาจจะเสร็จแล้วก็จะเก็บสีเล็กน้อย สีโครงหลังคาใหม่ เป็นสีโครงหลังคาสีส้มนะ บรรยากาศ ช่างกำลังทำงานยามเย็นๆครับผม ภายในก็กำลังเก็บสี ก็อันนี้ก็เสร็จไป ได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ ในห้องครัวก็เก็บสี เหลือแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ประมาณนี้ครับผมก็ ภายในหนึ่งห้องห้องนี้ก็ เก็บสีเรียบร้อย ติดไฟเป็นที่เรียบร้อยครับผม เก็บเสร็จทำความสะอาดนะ พร้อมส่งงานแล้วครับห้องนี้ ถ้ายังไม่เรียบร้อยตรงไหนก็ต้องขออภัยกับการทำงานด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยบางจุดนะ ลองค่อยๆตรวจดูครับผม ก่อนส่งงานอีกครั้งนี่ ไฟ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่อีกหนึ่งห้อง ห้องนี้ก็อาจไฟยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนสวิตช์ไฟใหม่ อาจจะมีบางจุดที่ยังไม่ได้เก็บสี และยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็ยังเหลือเป็นบางจุดครับผม เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันอีกสักครั้งครับ กับบรรยากาศการทำงาน ดูทีมงานช่างการทำงานครับผม บรรยากาศอยู่ด้านนอก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกสักครั้งนะครับผมว่างานจะคืบหน้าไปแค่ไหน